สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับทุกคนนะคะเข้าสู่รายการ Bebekim babyfood ใน อี พี ที่สองนะคะวันนี้นะคะก็มาทำตามคำสัญญานะที่บอกไว้ว่า อี พี หน้าเราจะมาทำอะไรกันนะวันนี้นะคะต้องบอกว่าเรานะคะจะมาสาธิตการละลายให้ดูอ่าเดี๋ยวแม่ๆก็ไปดูกันเลยนะคะว่าเราจะสาธิตแต่ละ step ยังไงได้บ้างนะคะก็มาเริ่มกันเลย และนี่นะคะก็ได้เห็นกันแล้วเนาะว่า Bebekim ของเรานะคะเมื่อถูกการละลายในน้ำแล้วเนี่ยนะคะจะทำให้น้องเนี่ยไม่บาดเหงือกแล้วก็ไม่ติดคอด้วยนะคะละลายง่ายมากๆเลยนะคะ นี่นะคะก็จะได้เมนูอีกหนึ่งเมนูได้เลยนะคะแบบนี้ ดูกันใกล้ๆถัดมานะคะเดี๋ยวเราก็จะไปดูในส่วนของ step ถัดไปคือ step ที่สองนั่นเองก็ไปดูกันเลย อ่าเป็นไงกันบ้างคะก็จบไปแล้วสำหรับได้เห็นการสาธิตการละลายในน้ำเนาะของแต่ละ step เลยนะคะเป็นไงคะน้องๆเนี่ยก็ไม่บาดเหงือกแล้วก็ไม่ติดคออย่างที่บอกไปเนาะแล้วก็สำหรับนะคะคุณแม่ๆท่านใดที่สนใจเนี่ยก็สามารถติดต่อได้ตามช่องทางด้านล่างนี้เลยนะคะสำหรับวันนี้ก็รอติดตามกันนะคะใน อี พี หน้าเนี่ยเราจะมาทำอะไรให้ดูนะคะก็สำหรับวันนี้ไปแล้วค่ะสวัสดีค่ะ